บริภัณฑ์ไฟฟ้า บริภัณฑ์ไฟฟ้าแรงดันปานกลาง ได้แก่ หนึ่ง กับดักฟ้าผ่า ของกับดักฟ้าผ่าที่มีใช้อยู่อาจแบ่งเป็นสองชนิดคือ หนึ่ง สปาร์คแกป อาริสเตอร์ แบบนี้ประกอบด้วยตัวต้านทานที่เกิดขึ้นกับแรงดันแบบไม่เป็นเชิงเส้น ต่ออนุกรมกับสปาร์คแกปโดยปกติ วาริสเตอร์มักจะทำจากสารซิลิคอนคาร์ไบด์ แบบนี้จึงนิยมเรียกว่า ซิกอาริสเตอร์ และเนื่องจากกับดักฟ้าผ่าแบบนี้เป็นแบบเท่าจึงนิยมใช้น้อยลง อันที่สอง Arrestor without spark gap แบบนี้ประกอบด้วยชั้นของตัวต้านทานโลหะออกไซด์ที่มีลักษณะขึ้นกับแรงดันแบบไม่เป็นเชิงเส้นอย่างมาก วัสดุโลหะออกไซด์ที่ใช้โดยทั่วไปคือออกไซด์ของสังกะสี แบบนี้จึงเรียกนิยมว่า เอ็ม โอ Arrestor หรือ แซด เอ็น โอ Arrestor โดยกับดักฟ้าผ่าแบบนี้เป็นแบบใหม่และกำลังได้รับความนิยมมากขึ้น สอง ในการเลือกใช้งานในการใช้งานกับดักฟ้าผ่าต้องเลือกโดยพิจารณาค่าพิกัดต่อไปนี้ หนึ่ง ระดับแรงดันลักษณะการต่อลงดิน สอง พิกัดกระแสสำหรับระบบไฟฟ้าในประเทศไทยซึ่งมีการต่อลงดิน ต้องเลือกพิกัดดังข้อมูลดังดังข้อมูลดังนี้ แรงดันระบบ สิบเอ็ดถึงสิบสอง เค วี ใช้พิกัดแรงดันของ แอล เอ เก้า เค วี แรงดันระบบ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เค วี ใช้พิกัดแรงดันของ แอล เอ ยี่สิบเอ็ด เค วี แรงดันระบบ สามสิบสาม เค วี ใช้พิกัดแรงดัน แอล เอ สามสิบ เค วี แรงดันระบบ หกสิบเก้า เค วี ใช้พิกัดแรงดัน แอล เอ หกสิบ เค วี พิกัดกระแสของดิสชาร์จของ แอล เอ ทั่วไปมีสองแบบคือ หนึ่ง แอล เอ ที่ใช้กับระบบจำหน่ายทั่วไปใช้พิกัด ห้า เค เอ สอง แอล เอ ที่ใช้กับสถานีไฟฟ้าย่อยใช้พิกัด สิบ เค เอ สวิตช์ปลดวงจรหรือ ดิสคอนเนคเตอร์ หรือ ดิสคอนเนคติ้ง สวิตช์ คือบริภัณฑ์ที่ใช้ในการตัดวงจรไฟฟ้าแรงสูงขณะไม่มีโหลด ใช้สำหรับงานต่อไปนี้ หนึ่ง เปิดหรือปิดวงจรไฟฟ้าแรงสูง ขณะที่กระแสไฟฟ้ามีค่าน้อยมาก กระแสดังกล่าวอาจเป็นกระแสของหม้อแปลง หรือกระแสจาก คาปาซิตีฟของบุชชิ่งบัสบาร์ สอง เมื่อเปิดวงจรแล้วจะทำให้เกิดระยะห่างระหว่างแต่ละขั้วซึ่งให้ความปลอดภัยสำหรับป้องกันบุคคลและบริภัณฑ์ต่างๆ กลไกการทำงานของสวิตช์ปลดวงจรมีหลายแบบคือ หนึ่ง ใช้มือหมุน สอง ใช้มอเตอร์ สาม ใช้ลม เพื่อความปลอดภัยและป้องกันความผิดพลาดในการทำงาน สวิตช์ปลดวงจรจะต้องมี interlock กับบริภัณฑ์อื่นๆ เช่น เซอร์กิตเบรกเกอร์ และสวิตช์ต่อลงดิน เป็นต้น สอง การเลือกใช้งานในการเลือกใช้สวิตช์ปลดวงจรจะต้องคำนึงถึงพิกัดต่างๆ ดังต่อไปนี้ พิกัดแรงดัน ค่า บี ไอ แอล พิกัดกระแส พิกัดกระแสลัดวงจร ฟิวส์แรงดันสูง เป็นฟิวส์แรงดันสูงสำหรับป้องกันบริภัณฑ์และระบบไฟฟ้าต่อผลของแรงทางกลและความร้อน อันเกิดจากกระแสลัดวงจรหรือกระแสเกิน สามารถใช้ป้องกันบริภัณฑ์ต่างๆได้ เช่น หม้อแปลงไฟฟ้า คาปาซิเตอร์มอเตอร์ หม้อแปลงแรงดัน และสายเคเบิล ประกอบด้วยฟิวส์ริงหลายเส้น ต่อขนานกันภายในสารที่ใช้ดับอาร์คซึ่งปกติ ฟิวส์บางรุ่นจะมีสติ๊กเกอร์พินเป็นตัวบอกให้ทราบว่าฟิวส์ขาดโดยที่มันจะยื่นออกมาจากปลายฟิวส์ เมื่อฟิวส์ขาดกลไกนี้สามารถใช้ขับเคลื่อนทำให้ฟิวส์ทำงาน หรือไปทำให้สวิตช์สำหรับตัดโหลดเปิดวงจรโดยอัตโนมัติได้ การเลือกใช้งานพิกัดที่สำคัญสำหรับเลือกฟิวส์ก็คือ พิกัดแรงดันใช้งานสูงสุด สอง พิกัดกระแสต่อเนื่อง สาม พิกัดกระแสลัดวงจร สี่ การทำงานประสานกัน ห้า กระแสเริ่มเดินเครื่อง ขนาดฟิวส์ตามพิกัดกระแสมีดังนี้ แรงดันพิกัด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ เค วี กระแสพิกัด หก สิบ สิบหก ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบสอง สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบสาม แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ แอมป์ ฟิวส์ขนาด สี่ร้อยสี่สิบสอง มิลลิเมตร สาม กระแสพิกัด หนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย แอมป์ ฟิวส์ขนาด ห้าร้อยสามสิบเจ็ด มิลลิเมตร สี่ พิกัดกระแสลัดวงจร สิบเอ็ดจุดห้า เค เอ สวิตช์สำหรับตัดโหลด เป็นบริภัณฑ์ซึ่งสามารถตัดกระแสโหลดได้ และสามารถทำให้เกิดระยะห่างในขณะเปิดวงจรได้ หนึ่ง การใช้งาน สำหรับสวิตช์ตัดโหลด ในการตัดต่อวงจร หนึ่ง ขณะปกติ ตัดต่อกระแสโหลดจนถึงกระแสพิกัดได้ ตัวประกอบกำลัง ตัดต่อหม้อแปลงขณะมีโหลดเต็มที่หรือไม่มีโหลด ตัดต่อคาปาซิเตอร์ ตัดต่อสายส่งขณะมีโหลดและไม่มีโหลด ตัดต่อวงจรมอเตอร์ ขณะเกิดลัดวงจร สามารถปิดวงจรขณะลัดวงจร สามารถตัดวงจรเมื่อเกิดผิดพร่องลงดิน สามารถตัดวงจรออกได้หลังจากที่ฟิวส์ทำงาน ลักษณะสมบัติสำคัญ มีกลไกการทำงานสองอย่างคือ แบบ สแนป แอคชั่น การหมุนของแกนขับเคลื่อนจะดึงสปริงและแรงสปริงจะทำให้หน้าสัมผัสเคลื่อนที่ การรับเคลื่อนที่นี้จะเหมือนกันทั้งในการเปิดและปิด ต่อมาแบบสะสมพลังงานจะมีสปริงอยู่สองชุด ชุดหนึ่งสำหรับการปิดโดยหลัก อีกชุดหนึ่งสะสมพลังงานสำหรับการเปิด พลังงานสะสมในการเปิดสวิตช์นี้อาจปลดปล่อยออกมาได้ หรือการหมุนของแกนหมุนกลไกในเปิดปิดวงจรนี้จะต้องทำงานด้วยความเร็วสูง ต่อมาการเลือกใช้งานต้องคำนึงถึงพิกัดต่างๆ หนึ่ง การฉนวนโดยดูจากค่า และการทนแรงดันที่มีความถี่ที่กำหนด สอง พิกัดแรงดัน สาม พิกัดกระแสใช้งานต่อเนื่อง สี่ พิกัดกระแสลัดวงจร ห้า พิกัดกระแสลัดวงจรตอนปิดวงจร เซอร์กิตเบรกเกอร์แรงดันปานกลาง คือบริภัณฑ์แรงดันสูงที่ใช้สำหรับการต่อนำและตัดกระแสไฟฟ้าในการทำงานตามปกติ และสามารถตัดกระแสไฟฟ้าในสภาพไม่ปกติ เช่นเมื่อเกิดลัดวงจรได้ การทำงานของเซอร์กิตเบรกเกอร์จะต้องได้รับสัญญาณจากผู้ปฏิบัติงานหรือจากรีเลย์ป้องกัน ผ่านหม้อแปลงเครื่องวัดเช่น ซี ที หรือ วี ที ที่ใช้ในปัจจุบันจะเป็นแบบที่ไม่ใช้น้ำมัน คือเป็นแบบที่ตัดกระแสไฟฟ้าในสูญญากาศหรือก๊าซ ซึ่งมีพิกัดกระแสตั้งแต่ สองร้อย แอมป์ถึง สี่พัน แอมป์ แรงดัน สาม กิโลโวลต์ถึง สามสิบหก กิโลโวลต์ และพิกัดกระแสลัดวงจรถึง ห้าสิบ กิโลแอมป์ มีทั้งแบบติดถาวรหรือแบบถอดออกได้ การเลือกใช้งาน ต้องใช้ร่วมกับรีเลย์ป้องกัน ซึ่งสามารถให้การป้องกันได้หลากหลาย ขึ้นอยู่กับรีเลย์ที่ใช้ไม่เหมือน ซึ่งป้องกันได้อย่างเดียวคือกระแสเกินและลัดวงจรเท่านั้น เนื่องจากเซอร์กิตเบรกเกอร์มีราคาแพงและต้องใช้ร่วมกับบริภัณฑ์อื่นๆมาก ดังนั้นควรใช้กับระบบไฟฟ้าขนาดใหญ่ เช่น อาคารขนาดใหญ่ โรงงานอุตสาหกรรม และสถานีไฟฟ้าย่อย พิกัดที่ต้องพิจารณาต่อไปนี้ พิกัดแรงดัน ค่า บี ไอ แอล พิกัดกระแสปกติ พิกัดกระแสลัดวงจร สวิตช์เกียร์แรงดันปานกลาง เป็นบริภัณฑ์ที่ทำหน้าที่รับและจ่ายพลังงานไฟฟ้าที่แรงดันสูง โดยจะรับไฟจากแหล่งจ่ายไฟ เพื่อนำไปจ่ายโหลดต่างๆ ตามต้องการ สวิตช์เกียร์แรงดันปานกลางจะประกอบไปด้วยบริภัณฑ์ซึ่งที่เกี่ยวข้องกับการและรับจ่ายไฟฟ้า และบริภัณฑ์ป้องกันซึ่งถูกจัดไว้ภายในกล่องโลหะอย่างมิดชิด โครงสร้างของสวิตช์เกียร์ ได้แก่ หนึ่ง กล่องห่อหุ้ม จะเป็นกล่องโลหะที่ใช้ป้องกันแรงกระแทกจากภายนอกและป้องกันอันตรายที่อาจเกิดจากประกายไฟ หากเกิดลัดวงจรภายในกล่องห่อหุ้ม กล่องห่อหุ้มส่วนที่เป็นโลหะต้องมีการต่อลงดินเสมอ สอง บัตบาร์ บัตบาร์เป็นแท่งโลหะโดยทั่วไปเป็นทองแดง สาม บริภัณฑ์อื่นๆที่ใช้ในการป้องกัน ซึ่งขึ้นกับระดับการป้องกันที่ผู้ออกแบบระบบไฟฟ้าต้องการ สี่ บริภัณฑ์ที่ใช้ในการวัด เช่น ซี ที วี ที แอมมิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ สอง ชนิดของสวิตช์เกียร์แรงดันปานกลาง แบ่งเป็นสามแบบคือ Cubic Switchgear Complemented Switchgear Metal Glass Switchgear โดยการแบ่งเช่นนี้แบ่งตามระดับความปลอดภัยเมื่อเกิดการผิดพร่องในสวิตช์เกียร์ แบบแรกมีใช้มากที่สุดในสถานประกอบการต่างๆทั่วประเทศ ส่วนมากประกอบภายในประเทศ โดยบริษัทผู้ผลิตจะซื้อบริภัณฑ์ต่างๆ เช่น สวิตช์ ดิสคอนเนคเตอร์ จากต่างประเทศมาประกอบเข้าด้วยกัน ส่วนมากไม่มีการทดสอบ Type Test แบบสอง แบบนี้ส่วนมากผลิตจากต่างประเทศหรือไม่ก็ออกแบบจากต่างประเทศมาแล้วประกอบในประเทศ ซึ่งผู้ผลิตจะทำเป็น ฟังก์ชัน ยูนิต คือแต่ละตู้มีหน้าที่ต่างกัน ซึ่งสามารถนำมาประกอบด้วยกันได้ และใช้ก๊าซ เอส เอฟ หก เป็นฉนวน จึงมีขนาดเล็กและเนื่องจากเป็นของที่ผลิตจากต่างประเทศจึงเป็นแบบที่มีการทดสอบเฉพาะแบบ Type Test มาแล้ว จึงมีความปลอดภัยสูง เหมาะใช้สถานประกอบการใหญ่ๆ ส่วนแบบที่สาม จะไม่สามารถแพร่ไปสู่ Competing อื่นได้ สวิตช์เกียร์แบบนี้เป็นแบบให้ความปลอดภัยสูงสุด ดังนั้น Type Test จากสถาบันต่างประเทศที่เชื่อถือได้ สวิตช์เกียร์แบบนี้ใช้ในส่วนของระบบแรงดันปานกลางที่มีความสำคัญมากๆ เช่น ในสถานีไฟฟ้าย่อย ในโรงงานอุตสาหกรรม เป็นต้น Main Unit เป็นบริภัณฑ์ไฟฟ้าระดับแรงดันปานกลางสำหรับใช้จ่ายไฟฟ้าให้กับระบบ หรือ Open Loop แก่ผู้ใช้ไฟฟ้า เป็นสวิตช์เกียร์ซึ่งใช้เป็นฉนวนและบรรจุบริภัณฑ์ด้านในไว้ในตู้โลหะเพียงตู้เดียว โดยทั่วไปประกอบด้วย สวิตช์ดิสคอนเนคเตอร์ สี่ร้อย แอมป์ หรือ หกร้อยสามสิบ แอมป์ แรงดัน ยี่สิบสี่ เค วี ฟลัชสำหรับป้องกันหม้อแปลง ซี บี พิกัด สองร้อย แอมป์ พร้อมโปรเทคทีฟรีเลย์ สี่ อาร์ติงสวิตช์ สวิตช์เกียร์ และบัสบาร์บรรจุอยู่ภายในเฮาส์ซิ่ง ซึ่งบรรจุ เอส ที เอฟ หก และปิดผนึกเพื่อใช้ตลอดอายุการใช้งาน Ring Main Unit ขนาดมาตรฐานทั่วไปจะมี สาม ส่วน แต่ละส่วนมีหน้าตาที่ต่างกัน ดังภาพ การเลือกใช้ Ring Main Unit นั้นจะต้องพิจารณาดังนี้ หนึ่ง จำนวนช่องบริภัณฑ์ ซึ่ง Ring Main Unit ตามปกติจะมี สาม ช่อง สอง พิกัดแรงดัน ยี่สิบสี่ เค วี บิล หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค วี พิกัดกระแสสวิตช์ สองร้อย แอมป์ สี่ร้อย แอมป์ หกร้อยสามสิบ แอมป์ สองร้อย แอมป์ พิกัดกระแสลัดวงจร สิบหก กิโลแอมป์ หรือ ยี่สิบสี่ กิโลแอมป์ แปลงที่ใช้ในระบบจำหน่ายไฟฟ้าเรียกว่าหม้อแปลงจำหน่าย ซึ่งจะแปลงแรงดันไฟฟ้าจากระบบแรงดันปานกลางไปเป็นระบบแรงต่ำ โดยทั่วไปหม้อแปลงชนิดนี้จะมีพิกัดถึง สองพัน กิโลโวลต์แอมป์ แต่ในบางกรณีอาจมีพิกัดสูงถึง สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลโวลต์แอมป์ หนึ่ง ชนิดของหม้อแปลง หม้อแปลงตามปกติ ชื่อตามวัสดุใช้เป็นแบบฉนวน และระบายความร้อน หม้อแปลงที่ใช้อยู่มีจะมีสองแบบคือ หนึ่ง หม้อแปลงแบบใช้ของเหลว สอง หม้อแปลงแห้ง แปลงน้ำมัน เป็นหม้อแปลงที่ใช้น้ำมันหม้อแปลงเป็นฉนวนและเป็นตัวระบายความร้อน คือน้ำมันหม้อแปลงและของเหลวที่ติดไฟยาก จะมีสองอย่างดังนี้ หนึ่ง หม้อแปลงน้ำมัน แล้วก็หม้อแปลงแบบใช้ของเหลวติดไฟยาก สอง เป็นหม้อแปลงแบบแห้ง หม้อแปลงแบบแห้งเป็นหม้อแปลงที่ใช้ฉนวนเป็นของแข็ง โดยทั่วไปนิยมใช้สารเรซินอัดระหว่างขดลวดของหม้อแปลงจึงเรียกว่า แชดเรซินทรานส์ฟอร์เมอร์ สารเรซินมีจุดไฟที่ สามร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส มีความแข็งแรงทนทาน หม้อแปลงประเภทนี้นิยมใช้ติดตั้งภายในอาคาร ในปัจจุบันหม้อแปลงที่นิยมใช้กันมากคือหม้อแปลงน้ำมัน และหม้อแปลงแชดเรซิน จึงกล่าวได้โดยละเอียดต่อไปนี้ สอง หม้อแปลงน้ำมัน หม้อแปลงน้ำมันเป็นหม้อแปลงการมีการใช้มากที่สุด เนื่องจากใช้งานดีและมีราคาถูกเหมาะสมกับการติดตั้งภายนอกอาคาร จะมีสองอย่าง หนึ่ง หม้อแปลงปิดผนึกแบบใช้ก๊าซไนโตรเจน และสอง หม้อแปลงปิดผนึกแบบผนังลอนคลื่น ประกอบของหม้อแปลง หนึ่ง จะต้องมีระบบป้องกันความร้อนสำหรับขดลวด ระบบป้องกันความร้อนประกอบด้วยตัวรับสัญญาณและรีเลย์ความร้อน สอง ตัวรับสัญญาณทำด้วย พี ที ซี ซึ่งมันจะเปลี่ยนค่าความต้านทานตามอุณหภูมิ ตัวรับสัญญาณจะติดตั้งใกล้ขดลวดแรงดันต่ำที่จุดที่จะเกิดความร้อนสูงสุด ตัวรับสัญญาณมี สอง หรือ สาม ตัวต่อเฟส โดยแต่ละตัวมีหน้าที่ต่างกัน สาม รีเลย์ความร้อน รีเลย์ความร้อนจะรับสัญญาณจากตัวรับสัญญาณเมื่ออุณหภูมิหม้อแปลงมีค่าสูงกว่าที่ค่าปรับไว้ มันจะสั่งรีเลย์ทำงาน ซึ่งทำให้พัดลมทำงาน เกิดการเตือนหรือตัดวงจร สี่ เครื่องห่อหุ้ม เนื่องจากเป็นเรซินหม้อแปลงแคสเรซินจะแตะต้องไม่ได้เพราะจะทำให้เกิดไฟช็อตจากแรงเหนี่ยวนำ ห้า การเพิ่มพิกัดหม้อแปลง ด้วยการใช้พัดลมหม้อแปลงแคสเรซินสามารถทำให้จ่ายโหลดเพิ่มประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัดปกติได้โดยการติดพัดลมช่วยในการระบายความร้อน แม้ว่าการออกแบบเพื่อเพิ่มพิกัดของหม้อแปลงแคสเรซินสามารถทำได้ทั้งแบบ ซี เอ็ม เอฟ และ ซี เอฟ เอฟ การติดตั้งพัดลมแบบ ซี เอฟ เอฟ แม้ค่าใช้จ่ายในการติดตั้งจะมากกว่าแบบ ซี เอ็ม เอฟ แต่ก็ได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากมีเหตุผลทางเทคนิคที่ดีกว่าหลายประการ ผมก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ